มีขนาดเล็กนะคะนักเรียนไม่ถึง100คนนะคะ วิชาที่สอนก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษซึ่ง ดิฉันก็จะสอนที่โรงเรียนนะคะอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าจำนวนเด็กเนี่ยน้อยนะคะ ก็คือการในโรงเรียนไม่พอเนี่ยก็จะมีโรงเรียนที่คอยมารับนักเรียนต่างๆนะคะและก็ส่วนเพื่อนร่วมงานก็คือปัญหาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าครูที่โรงเรียนเนี่ยมีไม่กี่คนนะคะก็นักเรียน 80 มีครูอยู่ประมาณ 5-6 คนนะคะรวมผอก็ 6 คนนะคะทีนี้ปัญหาของดิฉันก็คือนะคะในขณะที่ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะมีนักเรียนบางคนที่ ค่อนข้างก้าวร้าวนะคะก้าวร้าวมากเลยนะคะบางคนนะคะก็คือไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะก็ ไปปรึกษาครูรุ่นพี่นะคะว่าจะแก้ไขยังไงอันนี้ก็เป็น ครูรุ่นพี่คนนี้ก็เป็นแรงเขาเรียกแรงจูงใจนะคะมีอะไรให้ปรึกษาครูรุ่นพี่คนนี้นะคะอันนี้เป็นปัญหาที่ตัวเองแก้ไขไม่ได้ก็คือไปปรึกษารุ่นพี่ครูรุ่นพี่คนนี้นะคะก็พี่ก็ให้คำแนะนำที่ดีนะคะก็คือเชิญผู้ปกครองนะคะ เพื่อมาปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนแล้วก็นักเรียนนะคะหลังจากนั้นก็คือส่งเด็กไปอบรมจริยธรรมนะคะซึ่งก็ได้ผลนะคะเด็กบางคนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ค่ะนี่ก็คือปัญหา
ใช่ค่ะคุณปิยวรรณนะคะต่อไปเรียนถามคุณคณิษฐาค่ะ
ค่ะ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆปโททุก ไม่ดังไหมคะได้ยินไหม ได้ ค่ะคือเมื่อก่อนนะคะดิฉันไม่ได้แบบ มาเป็นคุณครูสอนนะคะ บังเอิญว่าพอดีต้องการที่จะมาสร้างครอบครัวที่ภูเก็ตนะคะดังนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนอาชีพเมื่อก่อนเป็นนักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ เพราะว่าจบเคมีมาก็คือจะตรวจหาสารพิษก่อนที่เขาจะส่งออกหรือว่าส่งขายในประเทศหรือต่างประเทศนะคะดังนั้นก็ ไปเรียน วิชาชีพครูเพิ่มนะคะก่อนที่จะจบป.ตรี แล้วบังเอิญมาสอบบรรจุได้ที่พังงานะคะถามว่าตอนนั้นมีใจรักที่จะประกอบอาชีพครูหรือเปล่านะคะตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่า จะสอนเด็กนักเรียนยังไงนะคะพอเข้ามานะคะอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ยนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันยากนะคะแล้วก็เกิดปัญหานะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเขามีแนวคิดดีมากนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราสอนเด็กประถมเนี่ยเราต้องพูดมากเจ็บคอนะคะเขียนก็เหนื่อยนะคะมันไม่เหมือนกับเราทำงานในห้องแลบก็คือเราอยู่กับเครื่องมือนะคะไม่ต้อง ที่จะเสวนาอะไรกับใครมากมายนะคะดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าวิธีการคิดให้เราคิดบวกนะคะเวลาเราเจ็บคอเนี่ยก็เราคิดว่าดีที่เรามีปากให้พูดดีกว่าที่เป็นใบ้นะคะเวลาเขียนแล้วเมื่อยมือเนี่ยก็บอกดีที่เราไม่มือเราไม่ด้วนนะคะมีมือให้เขียนนะคะเวลาเราเมื่อยขาก็ดีที่มีขานะคะ ที่มีขาให้เราเมื่อยนะคะ เวลาเราทำงานเหนื่อยก็ดีที่มีงานที่ทำนะคะก็คือพยายามใช้แนวคิดนี้นะคะพยายามคิดบวกแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราทำงานเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วดิฉันก็คิดว่าการที่เราประกอบอาชีพนะคะแล้วได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะคะการเป็นครูเนี่ยเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะคะเราไม่ต้องไปหาทำบุญที่ไหนเลยนะคะเราอยู่กับเด็กทุกวันนะคะบอก สิ่งดีๆให้กับเด็กนะคะสิ่งนี้ก็คือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับเอกชนนะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะโรงเรียนเอกชนปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะหนึ่งปัญหากับผู้ร่วมงานสองปัญหากับผู้รับอนุญาตสามปัญหากับผู้บริหารสี่ปัญหาผู้ปกครองห้าปัญหากับนักเรียนสรุปว่าปัญหาเยอะ จริงๆนะคะโรงเรียนเอกชนอาจจะไม่เหมือนโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปหนึ่งปัญหาผู้รับใบอนุญาตรับคำสั่งผู้รับใบอนุญาตทำตามผู้บริหารนะคะผู้บริหารกับผู้รับใบอนุญาตบางทีอาจจะประสานงานกันไม่เข้าใจปัญหาเลยมาตกอยู่ที่ครูนะคะสองปัญหาเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนมากนะคะโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนที่เด็กนักเรียนมาก 1,575 คนครู 55 คนนะคะครูบรรจุนะคะ55 คนยังมีครูพี่เลี้ยงอีกปัญหาเพื่อนร่วมงานชัวร์แน่นอนนะคะไม่ต้องพูดถึงมองหน้ากันก็รู้แล้วนะคะว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง ปัญหาเด็กนักเรียนลูกท่านหลานเธอแน่นอนค่ะตีไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ชัวร์ 100% เพราะฉะนั้นเทวดานั่งเลยลูก นะคะนี่คือปัญหาของโรงเรียนเอกชนทุกแห่งมีเชื่อได้นะคะดิฉันทำงานอยู่ที่โรงเรียนเอกชน 17 ปีปีนี้พฤษภาปีนี้ก็ย่างเข้าที่ปีที่ 18 นะคะอยู่จนไม่มีปัญหาแล้ว นะคะเพราะเข้าได้กับทุกคนทางผู้รับใบอนุญาตตอนนี้ผู้ก็ใกล้จะถึงเวลาอวสานแล้วนะคะ80 กว่าปีแล้วนะคะก็ยังมีผู้รับใบอนุญาตคือพูดง่ายๆว่าอยู่จนรู้นิสัยใจคอนะคะแรกๆก็มีปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะกับผู้ปกครองก็มีเยอะแยะนะคะดีไม่ได้ลูกท่านหลานเธอเหมือนที่พูดนะคะโรงเรียนรัฐบาลอาจจะไม่มีนะคะแต่โรงเรียนเราจ่ายเงินไปแล้วต้องดูแลลูกของฉันให้ดี
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรไหมคะในการต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้
นะคะ มีแรงบันดาลใจจากเจ้าของโรงเรียนนะคะคนแรกเจ้าของโรงเรียนก็คือนายจรูญบุญรอดนะคะไปทำงานครั้งแรกบอกตรงๆฝาก บอกตรงเลยนะคะว่าเด็กฝากท่านบอกเลยว่าถ้าเธออยากทำงานที่นี่นานๆต้องทำตามคำสั่งทุกคน รวมไปถึงพานโรง เพราะว่าพานโรงอยู่นานเหมือนที่อาจารย์พูดคนอยู่นานนะคะพานโรงอยู่ตั้งแต่พ่อจนลูกอยู่แล้วผู้รับไปแล้วเจ้าของโรงเรียนคนที่เคยสอนดิฉันนี่ก็เคยเป็นครูแล้วก็ได้กับลูกสาวเจ้าของโรงเรียนค่ะ เมื่อกี้อาจารย์พูดก็จะนึกขึ้นได้ว่าที่อาจารย์พูดมาก็คือโอเคครูต้องเชื่อฟังคำสั่งพานโรงนะคะโรงเรียนดิฉันน่ะ ครูเก็บขยะด้วยนะชาติเหนื่อย นะคะฉันเหนื่อยแล้วค่ะครูช่วยเก็บขยะด้วยค่ะโอเคไม่เป็นไรทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นที่อยู่มาได้17-18 ปีเพราะว่าเชื่อฟังคำสั่งและทำตามทุกอย่างเหมือนที่เจ้าของโรงเรียนคนเก่าที่ได้เสียไปแล้วบอกเอาไว้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สอนระดับมหาวิทยาลัยนะคะ น่าจะมีปัญหานะคะแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆและมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะ
อ่า สวัสดีค่ะ ก็คือในระดับอุดมศึกษาหรือระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ปัญหา ที่มีหนักๆสุดเลยนี่สำหรับดิฉันนะคะ ก็ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากระดับโรงเรียนประถมหรือมัธยมนะคะ คือเอาในเรื่องของเด็กนะคะ ซึ่ง เด็กเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ซึ่งปัญหาและอุปสรรคใหญ่เลยที่ฉันพบเจอเลยก็คือ เด็กเขา คือเราไม่สามารถที่จะพูดหรือจะตักเตือนหรือจะใช้คำแรงๆหรือแม้แต่ว่าจะพูดเบาๆประชดเหน็บแนมหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เลยสักนิดซึ่งเราต้อง บังคับแล้วบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าต้องไม่ใช้อารมณ์กับเขาเลยซึ่งเด็กระดับมหาวิทยาลัยอะค่ะเราแค่พูดว่าโอเคถ้าไม่อยากเรียนก็เชิญออกไปข้างนอกเขาก็ลุกขึ้นออกไป ก็คือตรงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ในฐานะที่เขาเป็นเด็กที่โตแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจมากนะคะโดยตอนแรกที่เรียนจบมาใหม่ๆเลยก็คือไม่มีประสบการณ์เลยก็คืออันนี้เป็นงานแรกเลยจริงๆโดยส่วนตัวดิฉันเองแล้ว กับเด็กที่ต้องสอนนะคะตอนแรกเนี่ยให้สอนปี 4เลยเทอมแรก เด็กปี 4ในมหาลัยบางคนก็อายุแทบจะเท่ากันแล้วแบบว่าซิ่วมาหลายปีซึ่งตรงนี้ความเคารพก็น้อยอะค่ะซึ่งมีน้อยแล้วก็มีการลองภูมิอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่เชื่อว่าเราจะมีศักยภาพพอที่จะให้ความรู้เขาได้ไหมมีการท้าทายมีการถามมีการลองเชิงลองภูมิหลายๆอย่างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะคะใช้ความอดทนใช้อารมณ์ไม่ได้เลยแล้วก็ พอเทอมถัดมา จะต้องสอนวิชาพื้นฐานซึ่งเป็นเด็กปีหนึ่งนะคะซึ่งเด็กปีหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายง่ายหน่อยในบรรดา4ปีแล้วแต่ว่า มันจะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือจำนวนเพราะเป็นวิชาพื้นฐานห้องหนึ่งเนี่ยสอนคอมพิวเตอร์พื้นฐานประมาณ120คน มันทั้ง เยอะแล้วก็วุ่นวายแล้วก็อุปกรณ์ไม่เพียงพอคือมันเยอะมากค่ะแล้วอีกอย่างเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กต่างจังหวัดซึ่งพื้นฐานของแต่ละคนไม่เท่ากันเลยนะคะ พอไม่เท่ากันวิชาที่สอนอย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษหรือวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เลยจะเริ่มต้นได้ไม่เท่ากันคนนี้มีความรู้เยอะแล้วเล่นเกมบ่อยคนนี้ไม่เคยจับคอมเลยอย่างเงี้ยการสอนเป็นไปอย่างยากลำบากมากจนบางครั้งรู้สึกแบบ เร็วไปไหมที่เราแบบ มาทำอาชีพนี้รู้สึกว่า เปลี่ยนงานไปทำนั่งออฟฟิศสบายๆดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งอดทนกับอะไรแบบนี้ ก็เลยถอดใจไปหลายรอบค่ะจะออกอยู่หลายที่ <laughs> แต่ว่า แรงจูงใจที่มีเนาะแล้วก็แรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ เอาไว้เราแก่กว่านี้มีวุฒิภาวะมากกว่านี้มี ความ น่าเคารพมากกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ดีกว่าไหมแล้วเราค่อยมาใหม่ในเมื่อเรารักอาชีพนี้แล้วเราชอบที่จะสอนให้คนอื่นได้รู้ในสิ่งที่เรารู้อย่างนี้นะคะก็วันนั้นคิดว่าจะออกแล้ว กำลังจะยื่นใบลาออกแล้วแต่ว่า มีเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่เรา ถือเป็นจุดเปลี่ยนนะคะก็คือเป็นเด็กปี 4ที่เขาไม่เคยแต่งตัวมีระเบียบเลยไม่เคยมาตรงเวลาเลยแล้วก็มีสอน 8:30 มา 11 โมงอย่างเงี้ยคือเราก็ว่าไม่ได้นะคะทีนี้ <coughs> ก็เลยวันหนึ่ง เรามองว่าเขาแย่มากๆแต่ว่า เขาเข้ามาค่ะแล้วเขาก็เป็นคนเดียวเลยที่มาถามว่าอาจารย์เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับคือผมรู้นะว่าพวกผมทำตัวไม่ค่อยดีพวกผม ไม่ค่อยใส่ใจพวกผมเกเรพวกผมไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าอาจารย์อดทนหน่อยนะครับเพราะว่า ผมอยากให้อาจารย์อยู่น อยากให้มีอาจารย์แบบอาจารย์เยอะๆเราก็ไม่รู้นะว่ามันดียังไงเพียงแต่เรารู้สึกหนึ่งและเรารู้สึกสำคัญขึ้นมาใช่ไหมคะสองเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีอย่างนี้จริงๆเหรอไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวจะลองสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนั้นก็โอเคเปลี่ยนความคิดแล้วก็ สอนต่อไปสอนต่อไปจนกระทั่ง เรา เวลาเราออกไปข้างนอกหรือเวลาเราไปเจอลูกศิษย์ข้างนอก รวมๆแล้วที่สอนมาเกินพันคนแต่ว่าหลายๆคนที่เป็นอาจารย์เป็นครูก็ทราบนะคะว่าเราจำลูกศิษย์ไม่ได้บางครั้งลูกศิษย์ตัวโตกว่าเราตัวใหญ่กว่าเราแต่เขาก็ยกมือไหว้เราบางคนกสวปอย่างเงี้ยอายุ50-60มากับลูกเจอที่เซ็นทรัลก็สวัสดีเราเคารพเราแล้วเรารู้สึกดีมากๆพ่อแม่ที่ไปกับเราด้วยก็รู้สึกภูมิใจมากๆว่าลูกรู้สึกแบบว่าพราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย รู้สึกรักอาชีพนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จำรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าแม้ครูจะจำลูกศิษย์ตัวเองไม่ได้ทุกคนแต่สิ่งหนึ่งคือลูกศิษย์ทุกคนสามารถจำครูของเขาได้แล้วก็ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เขาก็ไม่ลืมนะคะก็รักอาชีพนี้มากโอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะแรงจูง